มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไม่จบง่ายๆ นาย ณภัทรเคลื่อนไหวแรงหลังแม่หมูเลิกติดตามใบเฟิร์น จากกรณีที่หลายคนต่างพากันงงหนักนะคะ หลังได้มีเพจดังตาดี ไปเห็นว่าแม่หมูพิมพ์พกานั้นได้ unfollow ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแฟนของลูกชาย น้องนาย ณภัทรและรูปที่อวยพรวันเกิดออก ล่าสุดแม่หมูได้ออกมาตอบถึงประเด็นดังกล่าวหลังมีดราม่า unfollow ไอ จี โดยได้มีช่วงหนึ่งแม่หมูเปิดใจว่าไม่ได้ unfollow อาจจะเกิดขึ้นที่ระบบ เดี๋ยวขอไปเช็คก่อนไม่มีปัญหา แม่ก็ทำหน้าที่ได้แค่อยู่เฉยๆนิ่งๆ ไม่สามารถพูดอะไรได้ และล่าสุดเลยนะคะ มีคนตั้งข้อสงสัยโพสต์กระทู้ลงในเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม เกี่ยวกับประเด็นนี้ ซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายโดยบอกว่าจากที่เราติดตามนายมานะ แม่หมูเป็นคนที่ขี้งอนอยู่แล้ว ส่วนตอนนี้ก็ต้องเข้าใจว่าแกไม่มีชีวิตคู่ ไม่มีญาติ ไม่มีกลุ่มเพื่อน มีแต่ลูกชาย และลูกชายพอโตแล้วก็ใช่ว่าจะคุยกันได้ทุกเรื่อง ตอนออกไปทำงาน แกยังได้พบเจอผู้คนมีสังคมบ้าง แกก็แฮปปี้ มีเพื่อนคุย ตอนนี้สุขภาพไม่ดีแล้วก็อายุที่มากขึ้น ทำให้ไม่ได้ออกไปทำงานกับลูกแล้ว ให้คนอื่นมาดูแลนายแทนช่วงที่หยุดทำงานแรกๆ เคยไลฟ์บ่นเหงา และบอกว่าตัวเองป่วยเป็นโรคซึมเศร้า วันดีคืนดีก็น้อยใจลูก น้อยใจแฟนลูก น้อยใจผู้จัดการของลูก น้อยใจผู้จัดการของแฟนลูก น้อยใจสไตลิสต์ด้วยนะ ใครที่แกค่อนข้างสนิทก็คือโดนยกแก๊ง เหมือนแกควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ตอนนี้ทุกคนกำลังช่วยกันรักษา ใบเฟิร์นก็ดูรับมือได้เป็นคนที่มองโลกในแง่บวกแล้วก็มีวุฒิภาวะ คอยให้กำลังใจนาย นายก็คงจะเครียดแหละ แม่ป่วยก็ต้องรักษา แต่มันไปกระทบแฟนกับทีมงานด้วย ต้องมารองรับอารมณ์สวิงของแม่ ก็ต้องจับมือกันต่อไปผ่านไปให้ได้ ไม่จบง่ายๆนะคะ นาย ณภัทรเคลื่อนไหวแรง หลังแม่หมูเลิกติดตามใบเฟิร์นค่ะ ดูเหมือนว่าจะมีคนสังเกตเห็นนอกจากแม่หมูจะเลิกติดตาม ไอ จี สาวใบเฟิร์นแล้วนะคะ ลูกชายอย่างนาย ณภัทรก็เหมือนว่าจะได้ unfollow ไอ จี ของคนเป็นแม่เช่นเดียวกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ